กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอา Nike Pro Cap แล้วก็ Nike Elemental Backpack นะครับ ของฟรีทั้งสองชิ้นนี้ก็อยู่ใน EVENT Nike นะครับ หรือไม่ก็ Nike Land นี่แหละผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะมันเพิ่งมาใหม่ ผมก็มารีบทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะก็ไปดูวิธีการเอา Nike Pro Cap แล้วก็ Nike Elemental Backpack กันเลย อย่างแรกนะครับให้เราเข้า map อ่า Nike Land เนาะเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปให้ หลังจากนั้นก็ให้เราสังเกตตรงทางด้านขวานะครับ อ่า ตรงคำว่า teleport ให้เรากดไปเลยนะครับ ให้เราทำการกดไปเลยนะหลังจากนั้นให้เรากดคำว่า lobby เนาะ อ่า หลังจากนั้นก็เดินตามผมมาเลยนะครับ ก็เมื่อเรามาถึง Snow Room แล้วแล้วก็ให้เดินเข้าไปเลยเนาะ หลังจากนั้นก็ให้เดินไปที่ Nike Elemental Backpack แล้วก็กด Inspect เลยนะครับ ปุ่มสีส้มๆเนาะ กดไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะได้ Nike Pro Cap แล้วก็ Nike Elemental Backpack เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยเนาะ เพียงแค่กดรับเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับวิธีการเอา Nike Pro Cap แล้วก็ Nike Elemental Backpack ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ เสื้อทั้งสี่ตัวนี้ราคาเพียงตัวละห้า Robux เท่านั้นเนาะ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ